มากิน ยาดองครับ ชิมยาดอง สูตร ป้าดีครับนี่ ดอง ดองใส่โค้กครับรากปลาไหลเผือก ครึ่งแก้วก็พอนะครับ รากปลาไหลเผือก มาดูรสชาติครับ อืม ขนาดดองไปสักพักนะยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับนี่ออกฤทธิ์ละ ก็ขมออกขมครับขม ขมตัดหวานพอดีเลยครับ เราไปดูคลิปเต็มวิธีทำเลยครับ นี่ครับ ปลาไหลเผือกนะครับวันนี้จะมา สาธิตวิธี ดองปลาไหลเผือกนะครับนี่ครับ ใส่กับโค้ก นี่ครับ เราจะมาสาธิต วิธีดอง ปลาไหลเผือกกับโค้กนะครับ โค้กหนึ่งขวดใหญ่นะครับประมาณหนึ่งลิตร ก่อนอื่นเราก็ต้อง ทำความสะอาดก่อนนะครับนี่เป็น รากปลาไหลเผือกนะครับ เราต้องทำความสะอาดครับ เอาฝุ่นออกให้หมดก่อนฝุ่นมันเยอะ เพราะว่าเก็บไว้นานนะครับ เก็บไว้นานนะฝุ่นเยอะ และอีกอย่างเราต้อง ไปล้างก่อนไปล้างก่อน เนี่ยเอา ไปล้างฝุ่นออกก่อนนะครับเนี่ย สักครู่นะครับ ไปล้างฝุ่นออกก่อนครับ เนี่ย รากปลาไหลเผือกนี่ จะจะออกฤทธิ์เร็วมากครับ เราต้องล้างแบบ ล้างฝุ่นออกธรรมดานะครับ ก็ใส่เลยครับ จะออกฤทธิ์เร็วมากนะครับ ปลาไหลเผือกนี้ไม่เหมาะกับ ไปดองเหล้าไม่ได้นะครับ ห้ามเอาไปดองเหล้านะครับ ดองกับสไปรท์ก็ได้ กับโค้กก็ได้ครับนี่สองอย่าง หรือไม่ก็เป๊ปซี่ก็ได้ครับ แต่วันนี้จะดองกับ โค้กครับ นี่ฮะ รากปลาไหลเผือกนี่จะ ออกฤทธิ์เร็วมากครับขม บางท่านก็ดองใส่น้ำผึ้งก็ได้ครับ นี่ของไม่ได้นี่ดูดูสีน้ำนะครับ นี่คือเขาออกฤทธิ์แล้วนะเนี่ยเขาออก น้ำยาออกแล้ว เดี๋ยวจะใส่ให้เต็ม เอาล้างฝุ่นออก ก็พอแล้ว ใส่น้ำยาใส่ราก ไปเต็มให้เต็มไปเลยครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ นี่ ใส่ได้อีก วิธีรับประทานก็ วันละแก้ว วิธีรับประทานก็วันละแก้ว นะครับ นี่ครับ รากปลาไหลเผือกดอง โอเค เราเท โค้กใส่ไปเลยครับ ก็เทใส่ เทใส่ไปเลยครับ เทใส่ให้เต็ม แล้วก็ดองไว้ครับ ถ้าไม่เต็มเราก็ต้องไปหามามาใส่ให้มันเต็มขวดโหลนะครับ นี่ครับ สรรพคุณนี่ สุดจะบรรยายนะครับมีเยอะมากโดยเฉพาะความดันโลหิตนะครับ ผู้ป่วยที่เป็นความดันนะฮะ รักษาได้ครับ บำรุงร่างกายครับ เป็นสูตรจาก ป้าดีรายการ ป้าดีที่อยู่ สุรินทร์นะครับ เป็นสูตรป้าดีนะครับผู้เชี่ยวชาญ ยาสมุนไพรไทยนะครับ เนี่ย เทให้เต็มครับเทให้หมดขวดเลยครับ นี่ นี่เขาออกฤทธิ์ออกฤทธิ์แล้วนะเนี่ยยานี่ออกฤทธิ์ออกฤทธิ์แล้ว นี่ค่อยๆ เทลงไปครับ ถ้าใคร ไม่ชอบกินโค้ก ก็จะ ต้มกับน้ำเปล่าก็ได้ครับ ต้มกับน้ำก็ได้ครับ เทไปเลยครับ นี่ครับ เทให้เต็มก็น่าจะพอดีครับเนี่ย โค้กขวดใหญ่ ก็น่าจะเต็มพอดีครับเดี๋ยวให้มัน ให้ฟองมันลดลง นะครับสรรพคุณ ดีครับบำรุงร่างกาย สารพัดโรคครับ นี่ เป็นรากปลาไหลเผือกนะครับสนใจก็ติดต่อได้ครับ ติดต่อซื้อได้ครับผ่าน คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ปลาไหลเผือก ขายเป็นกิโลครับ หรือไม่ก็จะแบ่งครึ่งกิโลห้าร้อยกรัมนะครับส่งทั่วประเทศนะครับ หากท่านต้องการก็จะ ส่งให้ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ นี่ครับ ก็น่าจะเต็มพอดีครับ อ่าเต็มพอดีครับนี่ หนึ่งลิตรกับขวดโหล นี่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เราก็จะดอง กินได้เลยครับรับประทานได้เลยเพราะว่า รากปลาไหลเผือกนี่จะออกฤทธิ์เร็วนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ